ผมมาในประเด็นแรกก่อนนะนั่นก็คือตัวเลข ส่งออกบ้านเรานะนะครับก็จริงๆต้องบอกว่าดีจริงนะทุกคนอันนี้ผมผมยอมรับแล้วผมมอบตัวก่อนนะว่าเซอร์ไพรส์ผมเยอะมาก นะครับคือจริงๆตั้งแต่ในช่วงเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเนี่ยนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าบ้านเราโดน tariff สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันดูมีปัญหาแน่ นะครับแต่ในช่วงสองอันนี้คือในช่วงห้าเดือนที่ผ่านมานะครับแต่ถ้าใครจำได้ในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมออกมากลับลำ นะครับผมต้องบอกว่าผมออกมากลับลำแล้วผมเพราะว่าคือนะผมยอมรับก่อนเดือนสี่เดือนห้าเนี่ยผมอยู่ในฝั่งที่ผมแบบ กลัวละแล้วก็กังวลละ แต่พอผมก็เริ่มรู้สึกว่า อ่าน research ต่างประเทศเยอะๆนะครับคือไล่มาตั้งแต่ของ Goldman ของ Harvard University ของเอ่อเอ่ออีก สองสาม ที่ที่มันเป็นชื่อที่ที่ที่อาจจะไม่ได้คุ้นหูมากแต่เป็นเป็นเป็นเพจส่วนตัวของเขาใน Twitter X นะครับ ต้องบอกว่าเฮ้ยผมเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น เลยเป็นที่มาว่าเฮ้ยเราเริ่มกลับลำเราเริ่มกลับมาอัปเกรดทั้ง ไอ ที ซี ทั้ง เค ซี อี แล้วก็เริ่มกลับมามีมุมมองแบบบวกเพราะว่าเราคิดว่าเฮ้ยตัวเลขที่เราใส่ไปอ่ะอันนี้เราไม่ต้องพูดพูดไม่ต้องพูดถึงคนอื่นแล้วนะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ นะครับแล้วเราก็เคยเราน่าจะเป็นเจ้าแรกๆที่เราเคยบอกนะว่าเงินเฟ้อของในสหรัฐอเมริกาอาจจะไม่ได้พุ่งแรงที่ทุกคนคิดไว้ นะครับแล้ว downside ของดอกเบี้ยที่จะลงมากกว่าที่ dot plot คาดการณ์นี่ก็จะเป็นซีรีส์ที่เราคุยกันมาตลอดในช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนาะนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือต้องบอกก่อนว่าผมก็ไม่ได้สามารถ initiate ไอเดียผมได้ทั้งหมดเนาะผมก็ไปนั่งอ่าน paper ต่างประเทศใช้เวลาอยู่กับมันอ่านทั้งหลายนักเศรษฐศาสตร์ทั้งนักกลยุทธ์อ่านหลายคนแล้วก็พยายามมาตกผลึกแล้วก็พอผิดทางปุ๊บก็เริ่มกลับลำแต่ก็โชคดีที่กลับลำทันทันนะครับแล้วก็ทำให้ แนะนำได้ได้ท่วงทันนะครับ มองย้อนกลับมาเห็นตัวเลขตรงนี้ผมค่อนข้างมีความสบายใจมากขึ้นแล้วผมก็แอบมองแล้วก็วิเคราะห์เพิ่มเติมเข้าไปนะว่าไอ้ตัวเลขที่ออกมาเนี่ยมันไม่ได้ดีแค่บ้านเรานะ คือมันสามารถบ่งบอกได้นะว่าไอ้รอบนี้ตัวเลขที่ออกมาอัตราการเติบโตขยายตัวของตัวส่งออกเนี่ย ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าไม่นับน้ำมันถ้าไม่นับทองคำก็ยังอยู่ สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับถือว่าดีมากและผมมองว่ามันน่าจะเป็นตัวที่ทำให้ตัว จี ดี พี บ้านเราเนี่ยทะลุ สองเปอร์เซ็นต์ นะ คือตอนนี้เราเถียงกันแทบตายระหว่าง หนึ่งจุดแปด ถึง สอง เพราะว่าไอ้มาตรการ หนึ่งแสนล้านของทางโคเพกับบัตรสวัสดิการ แต่เราเห็นส่งออกที่ออกมาขนาดเนี้ย นะครับเราก็เริ่มมีความสบายใจมากขึ้นตรงที่ว่ายังไง Export มีโอกาสสูงที่จะมี Upside และขึ้นไปแตะเกือบๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง Export มัน derive บน จี ดี พี เยอะนะครับก็เลยคิดว่าถ้าดูทรงแบบนี้ จี ดี พี มีโอกาสที่จะทะลุ สองเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ละนะครับแล้วก็ถ้าดูรายละเอียดนะนะครับก็ต้องบอกว่าตัวเครื่องคอมพิวเตอร์อุปกรณ์ส่งออกนะครับยังเติบโตดีอยู่นะครับแล้วก็รถยนต์นะครับในช่วง ที่ผ่านมาเนี่ยมันลบไป ศูนย์จุดเจ็ด แต่เดือนกันยายนเนี่ยมันพลิกกลับมาบวก สิบสี่จุดหก นะครับแล้วก็พวกตัว key หลักๆที่มันลิงก์นะครับอย่างเช่นพวกแผงวงจรไฟฟ้าก็ยังบวกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูจากตัวเลข ก็กลายเป็นไต้หวันเวียดนามซึ่งไอ้ไต้หวันเวียดนามเวลามันบวกเนี่ยผมแอบไม่ได้เซอร์ไพรส์นะเพราะว่ามันเกียร์มาในทางนี้แต่ถ้าเราลองดูรายละเอียดบ้านเราคือบ้านเราก็ไม่ได้น่าเกลียดนะทุกคน สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะนะตอนนี้ เก้า เอ็ม นะนะเพราะฉะนั้นผมกำลังจะบ่งบอกว่า ส่วนของตัวอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันยังเติบโตดีอยู่นะครับแล้วมันยังค่อนข้างที่จะเป็น demand ที่แข็งแกร่งอยู่แต่เพียงแค่ว่าอิเล็กทรอนิกส์บ้านเราอ่ะอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งเท่าเวียดนามแล้วเวียดนามอ่ะอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งเท่าไต้หวันเพราะฉะนั้นก็เลยเห็นเห็นเป็นสัดส่วนที่ว่าทำไมเราสิบสามทำไมเวียดนามสิบหกทำไมไต้หวันยี่สิบเก้าเพราะว่า segment หลักๆของเราอ่ะเราอยู่ในอารมณ์เหมือนแบบ tier สามในการส่งไปหาเขาไต้หวันแน่นอน tier หนึ่ง ที เอส เอ็ม ซี อย่างเงี้ยอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเวียดนามเองก็มีนะครับ เอ่อแล้วก็เพิ่มเติมครับลงรายละเอียดมามาดูเร็วๆนะครับก็ต้องบอกว่าเอ่อตัวที่เป็นสินค้าอุตสาหกรรมกับเกษตรกรรมเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับเอ่อมาในฝั่งของตัวอุตสาหกรรมก่อนนะครับสำหรับในฝั่งของตัวอุตสาหกรรมที่เติบโตมาแรงเนี่ยนะครับ อันนี้อันนี้ นะครับตัว contribute นะให้เห็นภาพนะว่าฝั่งซ้ายมือเนี่ยที่บอกว่าอุตสาหกรรมโต ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนมาจากอะไรครับยกแผงของอุตสาหกรรมเลย Auto Part นะอันนี้คือหมายถึงว่า derive มาเป็น percentage นะ Auto Part หนึ่งจุดแปด Electronic แปดจุดหนึ่ง นะครับเอ่อมีแล้วก็มี Gold Jewelry ด้วยนะครับแล้วก็มี Other แต่จริงๆ Gold Jewelry เนี่ยผมไม่ได้อยากนับแต่จะเห็นได้เลยว่า Auto Part กับ Electronic เนี่ยเป็นตัวโดดขึ้นมานะครับและถ้านับในฝั่งของตัวรายประเทศนะครับก็ต้องบอกว่าในฝั่งของตัวรายประเทศเนี่ยมันเติบโตดีไปที่ในฝั่งตัวสหรัฐอเมริกาเนี่ยค่อนข้างมีนัยยะนะนะครับเอ่อสัดส่วนส่งออกไปในสหรัฐอเมริกาเนี่ยคิดเป็นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในฝั่งของตัวสหรัฐอเมริกาเนี่ยในเดือนกันยายนเดือนเดียวเนี่ยส่งออกสูงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับถือว่าค่อนข้างดีนะนะครับและที่สำคัญเลยคือในฝั่งของตัวอาเซียนเนี่ยที่ไม่นับ ซี แอล เอ็ม วี เนี่ยดีเกือบหมดนะครับอาเซียนมีเก้า ซี แอล เอ็ม วี คือสี่ ซี แอล เอ็ม วี ก็คือพอทุกคนพอทราบอยู่แล้วนะว่า กัมพูชาพม่าก็มีประเด็นอยู่เนาะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นอาเซียนเก้าลบกับสี่ก็คือห้าประเทศที่เหลือเนี่ยโตดีมากนะครับโตมา ยี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อก็ก็เห็นภาพที่ที่รู้สึกว่าเออค่อนข้างมีความสบายใจนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเอ่อปัจจัยบวกที่มองไปข้างหน้าเนี่ยนะครับผมก็ใช้คำว่าเอ่อมันอ่าอันนี้คือทางทางเอ่อ ที พี เอส โอ นะเขาก็สรุปมานะครับว่าเอ่อมีความชัดเจนมากขึ้นของนโยบายการค้านะครับแล้วก็ลดแรงการผ่อนคลายระหว่างพี่ใหญ่นะครับจีนอินเดียอเมริกานะครับแล้วก็ส่งออกกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยได้อานิสงส์ตรงๆจากเทคโนโลยีของโลกทั้งโลกเลยนะที่มันมีการปรับตัวสูงขึ้นมานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เลยเป็นที่มาว่าตัวส่งออกเนี่ยเราเริ่มมีความสบายใจมากขึ้นแล้วก็เกียร์ไปในทาง สิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าที่เราทำให้ หกเปอร์เซ็นต์ และ จี ดี พี ก็มีโอกาสตัว ต่อที่มากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับอันนี้ก็จะเป็น contribute เพิ่มเติมนะนะครับ เอ่อลิงก์ลงมาที่ key implication นะผมก็ดูทรงแล้วนะผมก็คิดว่าถ้าดูแบบเนี้ยนะครับเอ่อโอเคเดลต้าเมื่อวานนี้อาจจะบวกมาเยอะนะวันนี้อาจจะไม่ได้แบบแบบเอ่อเอ่อ to the moon ต่อนะก็อาจจะวิ่งอยู่ว่า สองสองศูนย์ถึงสองสามศูนย์ แต่ผมมองว่าตัวที่เป็นตัวเอ่อ follow play ได้นะผมก็ยังมองเป็นตัว เค ซี อี กับตัว ไอ ที ซี อยู่ที่ส่งออกของเขาเนี่ยยังค่อนข้างมีความสบายใจแล้วก็ยังไม่ได้ hurt ในฝั่งของตัวงบผลประกอบการด้วยนะครับ